มาเริ่มทำภารกิจกันเลยไปที่ตลาดขอสะพังหนึ่งขอไอ้นี่ปรับไหม่แป๊บหนึ่งไปเลยไปโบกมืออะไรเออขายหมูทัวทีเสียเวลาเมื่อกี้ปรับไหม่มันไม่เข้าทีนิดหน่อยยิงไปแล้ว เอ้ยยิงแล้วกันนะเออทางนี้คงไม่เหมาะละมีทหารเต็มเลยอ๋อห้องน้ำนะครับข้างหลังเลย เจอคนขอทานอเงี้ยขอบใจนะพี eh, Freeze, ่เ้ยเอาละไดีวเวลาเริ่มภารกิจเปลี่ยนแปลงร่างกายสุดพิสสุดพิสินแซมลูแซม n ะ

ยมาร์คมาร์คมาร์คเส่ทำไงไปกดแท็บไม่กดชิปไม่ไม่ใช่คอนโทรน quay mà sợi như كده đơn thúng đơn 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 lên.

นี้เป็นค่าสามเฮ้ยมีตัวหนึ่งเฮ้ยกดแสตเพื่อเรียกศัตรูตัวฉีดถุงเล็บจูบ ไปกันต่อไปได้อ้าวเบ้ากดแทะมึงได้รับนาทีแล้ว เสียนขอจากครโนดากับกอแพงเป็นไงล่ะสำหรับคนที่ยิงไม่แม่นนะครับแนะนำให้กดแถบเอคอนโทรนะครับแบบนี้บไกลไป

จบสิ้นสเก็ตขาว <laughs> Nice work securing the pack. เปิด Rajad ไม่ใช่ You confirmed Coven was in here breaks. Right place, right time, high soup, sir. Don't make assumptions when I'm on the ground, clear? Sam, talk to me. ไปเลย Got more militia in route. Rajad I got a me from up. เร็วเข้า Enemy transport drop in hostels at least a dozen. Moving now. I'll cover your exit. ไป Sam the blueprint on the police station. It's not good. Local militia took over is. and fortified it. it. We're not leaving Briggs, you copy. You keep moving, I'll draw their fire. Briggs, you can't stop them all. Change position. Affirmative. I'm moving out. เราก็ไปงานได้สบายเราต้องรีบทำธุรกิจอย่างเร่งไวโตของก่อนนี่แหละวิชาโซลินที่ผมเรียนมายา่าบัมโคตรไล,ลา <c oughs> อาล่ะ หนึ่งสองสามเดินขึ้นมาแล้วเวลาสี่ทุงเล่สี่ทุ่เล่ หายไปไหนกันเอ้หายไปไหนกันวะงงครับเลยก็เดินนิ่งเฉยตัวน,ะน,นบอกว่าด่านนี้ต้องทำแบบดีๆนะครับทำฟูบาไม่ได้พลาดน,นี่คือเละไม่ยอมขึ้นสีแดงสักที Clear. I'm getting no response from Mansoor. Have you seen him? No sign of him. I'd better go look. Gunfire! Shoot just over there! i and พอไก่อย่างรุนแรงไปกันต่อคุณแซมนี่ไม่ต้องไปแบบดีๆนะต้องไปแบบทางลึกลอกๆไปโดดวับปีนไปต้องรีดทำบรรรัลลังกเร่งนี้ปีนปับ๊บปีน sam i'm seeing a high-value target single digits on langley's most wanted if you capture him we'll arrange for pickup cuss him the graham what's the best route to coven โอ้ตง่ายยิบยิบเวลาเล่นเบมโต้ก็มันจะเดินมาแล้วเราก็จะได้ฉีดถุงเลยหนึ่งสองสามก็ให้ได cái <laughs> hướp ta thịt đồ còn ta hứi ôi xin hỏi mình đừng có đồ lấy มาดูเร็วๆเดินมาดูเร็วๆร็วกระไรใจฮึบเพื่อนมาละมาละมเห็นศพเพื่อนมาละมันจะวิ่งมาดูแน่ๆมาแล้วไงล่ะกระไรใจฮึบ chúng mà, không ai lúc mà Bà just around the corner copy that mm. i'm almost on site <laughs> i scoped out a rooftop 200 meters south of the police station Eyes on the compound in the street outside <laughs> แมามาเาย้อนให้สองทีตายไม่มีทางเห็นไม่มีใครเห็นไปแบบล็อกๆเลยไปกระโดด Gone. Everyone! <laughs> ไปเออเออจบไปกระสุนใกล้หมดแล้วต้องหาที่โหลดโดนต้องรีบๆแล้วไปนี่ไอเจอแล้วที่โดของโดดาดีโดดีโดดีโด

ก็ไอพวกนี้ก็ลูกต่อได้ไปได้ มีไหมมีไหมมีมีเฮ้ยมีตัวนึงสี่ถุงเลยไปห้องไหนวะเนี่ยอ๋อขึ้นบันได they set up shop in the police station, <coughs> they set up computers. One more time. Why did you run to the Americans? I told you it has nothing to do with you. Nothing and I swear. So you are saying we are not important enough to that. Can I die? Let me throw a Thank you. not uh, us Who are you? CIA? Let Let's go. <coughs> You'll keep me safe, right? Mm -hmm. ไปต่อไปต่อมันอยู่นี่หนึ่งเดี๋ยวเขาละส่งคอให้มันนะนองพวกนั้นแค่ตลก,กว่าพอละ

แเอาไว้ติดตามชมในพาร์ทหน้าแต่ตอนนี้เรายังไม่หมดเวลาเดี๋ยวเราต้องเจอกันในพาร์ตต่อไปแน่ๆยังไงเดี๋ยวก็ต้องเจอในพาร์ตต่อไปแต่ตอนนี้อยากจะข้ามจากตรงนี้ไปก่อนเลยมันไม่ให้กดอ่ะได้ละกด ฟ้าได้เงินแล้วหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนแน่จบแค่นี้แหละนี่คือธุรกิจที่เราทำไปขอจบเพลงคลิปเท่านี้สวัสดีครับไว้เจอกันพัทนะบ๊ายบาย